มาหาเฮาปู่ซื้อเลขบ่มัน
ครับ ถือสามงวด
สามงวดก็ตัวเดียวไปถามไปซื้อเขาบ่ขายเขา ฝันว่าเขา ไปซื้อขายก็พอคอยเศร้าขายแล้วมันน่ะมันย่ามมันเศร้าอีกเพิ่นว่าไปเขาเศร้าขายอีหลีเงิน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมเฮาสิพาทุกท่านนะครับผม FC สุภูทุกคนมาบุกอาสมปูฤาษีนะครับปูฤาษีดอนดูนะครับผมนะครับไปเมืองกันนะครับเด้อปูฤาษีเพิ่นสิให้เป็นตัวใดสำหรับงวดนี้นะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองนะครับผมนะครับทางช่องนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมถ้าชอบก็ลงทุนนะครับถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับปูฤาษีบอกว่างวดนี้มั่นใจแห้งครับผมมั่นใจหลายนะครับผมนะครับให้มาสามตัวหางเดียวเลยเพิ่นว่าซั่นจักสิแม่นบ่คือจังไดบ่ท่านเห็นบ่ท่านฮู้เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผมนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับผมไปเบิ่งนำกันครับผมไปหาปู่ฤาษีกันเด้อครับท่านผู้ชม โอ้พอให้หยังอยู่เนาะนี่
ต้มน้ำร้อนกาแฟติ
ปาดอิหยังเลยนี่ ต้มน้ำร้อนกาแฟ อยู่สัมปทะแท้นี่
หิวกาแฟแล้วบัดนี้
อันอยู่นี่เป็นบ้านของพ่อเองเลยบ่ครับคือเป็นวัดนี่ครับอยู่นี่
โอ้พิภาษา
โคกพิภาษา โอ้เป็นโคกพิภาษาเป็นความเป็นมาของโคกพิภาษาหมุนมันนี่เป็นจะไดเนาะครับผมตามเก่าตามโบราณ
เขาก็เผาก็ฝังน้ำมันนี่แหละนี่เดินโมจกพุดนี่แม่นหมดละ คนไปพอจะดูคนอยู่หั่น
สมัยตะกี้
นี่แล้วก้นนี่แล้วเฮ็ดนี่แล้ว
โอ้ ครับ
พระลาใหญ่ยังถือขุมถือกระนี่ตะปูยังกระดูกยังได้ขึ้นมาหมดมันตัวนี้
สมัยตะกี้
เฮ็ดบ้านพังบ้านพังเฮียนเขา บ้านเขาก็คือบ้านเฮานี่
ตอนพ่อมาอยู่ที่แรกๆนี่ป่าซ่าหม่องนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ติ
เป็นป่าเป็นนี่สางไม้ไว้งามสางหลังที
โอ้
สางแต่งามันน่ะโอ้ยต้นงามมาสั่น
พ่อมาอยู่จักปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว มัน20 กว่าปี
20 กว่าปี ป่าซ่าเขาจนได้มาสร้างเป็นวัดนี่เนาะ
เป็นเขาได้มาอยู่นำนั่นล่ะพระธุดงค์มาหยังมาก็แวะเขามาพักนำ
โอ้ที่แรกๆเลยนี่ยังเป็นป่าซ่าแต่บ่ท่านเป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์เนาะ
บ่
แต่ก็
เขาก็มีรถมีลาคือกันแล้วคนยากคนทุกข์คนจนคือกันล่ะ ตีกันคู่มือก็มัน
อีหยังล่ะ
ตีก็ผีนั่นตี
ผี โอ้แสดงว่ามีเห็นเรืออยู่บ่พอ
โอ้ยนอนว่าจะหลับตาลงนำแต่แนวเดียวกันจักว่าหลับบ่หลับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นคือเก่าบ่
บ่เป็น
สมัย
เป็นหมู่พวกกันหมดหรอก
โอ้เว้าความ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง แม่นแต่เบิกที่แรกหมดตัวนี้
เออบอกอยู่แล้วว่าอยู่ยากว่าซั่น มันไล่หนีว่าซั่นหนีก็บ่หนีคนหยังมามึนแต่มันว่า
เจ้าที่เพิ่นนั่น
เออ อันให้เฮามาสร้างมาแปลงมันว่า
ครับ
มีดก็มีดห่างๆมึกโจกเหียนเนียนก็ตาปากขาดให้เฮามาสร้างมาแปลงมันว่า
ให้มาถากมาถาง
เออ
โอ้
ดินก็แคบๆนึงก็ดันมาอยู่นำกันอีกมันว่าว้ายหายโง่กี่โกหมู่นักเลงก็มีหมู่ไปเที่ยวกรุงเทพ
โอ้
มีกันมันมามันก็มากวนเฮาคือเก่า
ที่เว้าอยู่นี่เป็นดวงวิญญาณเป็น
เออเป็นแบบนั้นบ่ได้ฝันอิหยังจักเที่ยวหลดมีแต่ตีแต่กัน
โอ้
มันจะบันสู่เฮาบ่ได้
โอ้เว้าเรื่องผีได้นี่แม่นบ่พ่อนี่ เว้าเรื่องผีแม่นบ่นี่
เออเรื่องผีเรื่องมาอยู่แต่กี้แต่ก่อน
โอ้20 ปีถอยหลังไปนั่น โอ้แสดงว่าภูมิหมู่นี้เป็นภูมิแห้งเติบเนาะพ่อเนาะ
แห้งเติบไม่มันนี่ลองว่าผู้อื่นตัดมีอันเป็นไปได้นี่
ไม่อยู่ในป่าเฮานี่
เออ
โอ้ป่าที่เห็นอยู่นี่เป็นโคกป่าซาเก่า
จำเขาอยู่ตลาดเขายังหู้เนาะมีฟันได้ผู้เดียวเด้อไม่ ผู้อื่นฟันบ่ได้มีอันเป็นไปเด้อเขาว่า
คันมีผู้ใดตัดไม้ตัดไหลออกจากป่าหมู่นี้ก็บ่ไข่ก็เป็นอย่างอื่นเลย
เป็นอย่างเช่นอยู่ซื่อๆล่มทวนไปเลย
โอ้
นาลอกนาลื่นมืดพุ่นดิ เขาบอกอย่าฟันหลายอย่าฟันหลายบ่เสียเฮา
โอ้
ว่ามาเป็นหลวงพ่อแก่ที่นี่ใส่อะไรหยังเหรอ
ครับ
นิมนต์นิมนต์มา
โอ้นี่ติสิว่าสิงกาแฟนี่ โอ้โบราณดีๆเนาะ อยู่ง่ายกินง่ายสมกับเป็นฤาษีเนาะ
ก็หลวงพ่อแก่นี่ล่ะบ่แม่นบ่แม่นอยู่นี่
สมกับเป็นฤาษีเป็นผู้ปะทั้งโลกปะทั้งถ้ำอยู่สันโดษอยู่ในป่าช้าป่าหยังสิ
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวของการได้เอาโลด
บ่ได้เกี่ยวของการใดเลย
อยู่ซื่อๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เบิ่งหมาน้อยเมื่อคืนน่ะหมาน้อยคนเหยียบหลวงพ่อแก่โอ้ย
ครับ
ที่ยิงโหได้ ไปนี่ไอ้มันได้ยินแต่แล้วก็ปีนขึ้นมุ้งที่บ้าน
โอ้
ครอบเนานี่
ครับ
เจ็ดโต
ห้วย
แม่มือเด็กก็มุ้งกูขาดมันบาดนี่แล้ววะ
เจ็ดโตบ่แม่นเลขสิออกเจ็ดแล้วบ่พ่อ
เจ็ดแล้ว <laughs> หมาน้อยขึ้นมุ้ง โอ้มันปีนหาทางเขาหาคนนั่นแล้ว
ครับ
ว่ารู้จริงๆก็บ่ได้ ขาดกันนี่เนาะมุ้งกูอะนอนอยู่เดินนี้
ครับ นอนป่านอนดงจังซี่นี่เว้าความแม่นพอนี่บ่มีเข้าคงๆเนี่ยบ่สิฮอดสิถึงนี่
บ่
เอาให้จักโตแหน่ค่าเพิ่นค่า FC เพิ่นได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนำ
บ่ได้เลย
ตามนิมิตนี่แหมตามนิมิตที่พ่อฝันเมื่อคืนนี่แหมพ่อคิดว่าสิเป็นตัวใด
เมื่อคืนก็บ่ได้อันนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเศร้าฝันเท่ายังล่ะเลขเขาก็บ่บอก
อืม
บ่บอกบอกได้ก็บ่ซื้อเขาว่า
ครับ
เศร้าบอกดอกเขาว่า
ตอนนี้บ่
แต่คนมานั่นนี่มาหับมาหายไป
ครับแต่กี้นี่บอกแม่น
บอกโอ้ยคนถือหลายอยู่
ผีนี่มาบอกปู่ฤาษีแต่กี้
มันบอกถืออยู่ตัว เดี๋ยวนี้เขาบ่บอก
แต่ละหลังมานี่เพิ่นเป็นจังไดบุนี่เนาะ เพิ่นบ่ค่อยบอกบ่ค่อยหยังคือจังได
บ่ค่อยบอก แล้วมาแก้บนแก้หยังเราก็ค่อย แก้ผ้าผ่อนผ้านี่เราสูนเราก็ยกคันดอกไม้โยนลงน้ำตามหมดแล้ว
ผู้ใด
เด็กน้อยหมู่เขาถือแต่เก่าแต่กี้
โอ้
พุ่นนั่นพ่อปูน ขอเพิ่น
อยู่ปู่ดอนดูเฮาทางเขาน่ะ
นี่แหละตั้งเอาเองนี่นี่อยู่นี่เพิ่นบอกให้ตั้งซื้อนี้ให้หันหน้าเขาโคก
อืม
ที่นี่พวกนั่นเขาก็เลยไปตั้งให้หัน ก็ได้เลี้ยงเพิ่นปีใดบ่เลี้ยงหรอก
อ๋อ
ว่าปีเลี้ยงปีก็ได้เลี้ยงสองเที่ยพุ่นแหละ
เป็นเฮ็ดบ่ถูกคือจังได
เฮ็ดบ่ถึง
โอ้
เลี้ยงสองเที่ยต่อปีนึง
บอกความแม่นประวัติความเป็นมาของดอนปราสาทดอนดูเฮาหม่องนี้ถ้าเกิดว่าคนผู้ใดสิเข้ามาเอาฟืนเอาหยังไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังนี่
ไม่แห้งมันบ่เป็นหยัง
ไม่แหงบ่เป็นหยังแต่คันว่า
บ่เอาต้นเป็นต้นหยังอย่าไปฟันของเขา
โอ้ต้นเป็นต้นหยังอย่าไปตัดอย่าไปม้าง
ไม่ ตายไม่นี่ไม่เป็นผูมันพังก็เจ็บเอาหยังเอา
โอ้อันนั้นได้ แต่เขาว่าตัดเป็นฟืนเป็นหยังเอามาเฮ็ดเป็นเสาเฮียนเสาซ่านเสาเหล่าเสาหยังนี่บ่ได้
โอ้ย บ่ได้
โอ้ที่เพิ่นแห้งเติบอยู่ตัวนี้
ตัดบ่ได้
ภูมิจังซี่น่ะสิมีโชคมีหยังอยู่นะพอคือว่าบ่เห็นโชคเนาะ ก็สิบ่มีให้แนวทางให้กับ FC แหน่บ่ครับเพิ่นนิมิตเพิ่นหยังให้มาจากโตจากอัน
บ่มีนิมิตนี่เอ่ยจักเที่ยวโลดอยู่ซื่อ
ครับ แต่กี้นี่ แต่กี้นี่เข้าได้ตลอดแม่นบ่พ่อ
ๆแต่กี้โอ้ยมาคุยกันยังได้ยังได้
อืม
แต่ว่าเจ็บท้องว่าซั่นพ่อปู่เอ้ยซอยในเด้อเจ็บท้องมื้อนี้ว่าซั่น ข้าวเดียวได้ละเศร้าจด
อ๋อ
เอิ้นใส่เพิ่น ไปบ้านไปซ่องนี่ไปกินข้าวกินน้ำนี่ก็ กันเข้าไปในบ้านก็บอกแหน่สิได้เบิ่งของไว้ท่าเพิ่นแล้ว
อ๋อ นี่ตัวนี้มักบ่ เฮ็ดพิธีบวงสรวงถวายของระฆังอยู่วัด เฮามื้อนี้ไหม
นี่ลงไว้นี่ก็ว่า
อันนี้เป็นธูปเสี่ยงทาย ที่เฮ็ดพิธีได้3738นะ738 837นี่คือเฮากลับมาสินะ แล้วก็ตัด2ตัวนี่ตัด 73 38 78
ตัด ตัดเอานี่
ฮะ3กับ8นี่อยู่ โอ้3กับ8นี่อยู่แม่นบ่พ่อ พอว่า38นี่อยู่แท้บ่ ในตามที่พ่อว่านี่ นี่หลวงตาละว่า338นี่อยู่ว่าซั่น
อยู่
นะครับยืนยันเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหลวงตาแล้วก็ปู่ฤาษีเฮาว่า38นี่อยู่
ให้โชคให้มัน
ครับให้โซ่ขมันเอามีหยังสิอวยพรให้ FC บ่พอปู่เฮา สำหรับตัวเลขนี่ครับปู่ละว่า38นี่อยู่ว่าซั่น
อยู่
ครับ มักอยู่ว่าซั่นปู่ฤาษีว่า เอาเด้อครับนี่คือเลขถวายอันนี้เด้อ ถวายของระฆังของมื้อนี้นะครับพอดีปู่ฤาษี38นี่มักนำบ่หลวงตา
เพราะว่า
อัน
มัน คันมีตื่นมาเสริมมีตัวใดมาเสริมสีหูเลย
มัน
เพราะว่า
ยอด
นี่จังซี่ยอด
ครับเจ็ดนั่นคิดว่าถอยแล้วมันมา3-4 งวด
4 4 3 4เหรอ3 4งวดแล้วเนาะ
3-4งวดครับ มันจะมาหลอก มันจะมาหลอกตาเฮา เสียแต่นะ
แสดงว่า
ของจากจุ่ม
38ฮะ
3กับ 8นี่อยู่
ของจากจุ่ม
ของจักตูม
จุ่ม
ของจุ่มหนึ่งบ่ จุ่มหนึ่ง
จูมันก็ศูนย์เลยล่ะ
จุ่มกับศูนย์นั่น038
เออ
ถูกต้องแล้ว อ่านปู่ฤาษีใบให้แล้วเด้อ038อ่ะ เอาไหมของปู่ฤาษีนะครับผม038ว่าท่านถวายข้อง เป็นจุ่มอาติมงตีนำบ่ปู่
นั่นน่ะจุ่มมันหมู่แปดจุ่มเก้าจุ่มไม่
โอ้อันนี้มีจุ่มเดียว
จุ่มเดียว
จุ่มเดียวกับศูนย์ตัวเนาะ มันเป็นกลมๆไหม
จุ่มตัว
038นี่คือเลขของปู่ฤาษีเลยเด้อครับบัดที่นี้นะครับปู่ว่าข้อง มีจักจุ่มปู่ว่าสิเนาะ มีจุ่มเดียวก็เป็น0 038นะครับผมนะครับปู่ให้03กับ38วันนี้ก็ลองมึงเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับปู่ฤาษีเฮานะครับอยู่ที่ป่าช้าดอนดูนะครับผมนะครับปู่ฤาษีนี่อายุจักปีแล้วครับนี่
79
79อยู่ป่าช้าหมองนี้นี่ดนปานใดแล้วครับ
โอ้ยมันก็จะลูกเป็นสาวเป็นอันนี้จนมาได้ไพ่ได้เคยแล้วมันก็ได้
โอ้หัวความดนแล้วตัวนี้
20 30 ปีคนแล้ว
30 ปีแล้วอยู่ป่าช้านี่
อะไรลง มาอยู่ผู้เดียว ย่ายอ้อมที่อยู่นี่เขามาอยู่หัน
โอ้
ถือทางรถเขา
ฮะ
แล่นเก็บตำเฮียนหักผลตัวนั้น
ว่าพ่อแม่นี่อยู่หม่องป่าช้านี่ย้ายหม่องอยู่จนสิอ้อมป่าช้าแล้วนี่
ง่ายเลี้ยแล้วก็มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ง่ายยับออกยับนั่นอยู่นี่แหล้ววนอยู่นี่สิ
038เด้อนะครับ038มาตรงกันกับเลขของจุดธูปขอเสียงไทายของระฆังนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อสำหรับปู่ฤาษีงวดนี้นะครับ16มิถุนายน64นะครับผมนะครับ มีอย่างสิฝากที่ FC บ่ครับปู่ ผู้เพิ่นเมืองอยู่
มีโชคมีลาภไป
ให้มีโชคมีลาภเนาะ ครับ พ้อตัวแล้ว พระฤาษีดอนดู
โอ้ย สิถืกเนาะ
ครับ แม่น
บัดสิถืกแม่
บัดสิถืก บัดสิมีดวงเนาะ ปู่เนาะ
เมื่อกี้รถกายไปแล้วยังงวกมาหาเฮา ปู่ซื้อเลขบ่มันว่า
ครับ
สามงวดพุ้นน่ะ
ถืกสามงวดน่ะ
สามงวดละตัวเดียวนั่น
โอ้โห
งวดที่สามไปซื้อเขา เขาบ่ขาย เขาฝันว่าเขาไปซื้อ ขายเฉพาะข่อยเซาขายแล้วบัดน่ะ มันยามมื้อเช้า มึงเถอะ กูไปเอาอีกก่อนว่า ไปเขาเซาขายอีหลี เงิน
แปดนี่ ที่ปู่ฤาษีเราให้นี่ หลวงตามักตัวใดครับ มักทั้งสามเลยบ่
มักทั้งสามเลย มักทั้งสาม
เป็นหยังค่อยมักครับทั้งสามเนี่ย คือว่า
บ่มักจังใดล่ะ เพราะว่าเลขมันอยู่กับที่มันเลขอยู่กับอันนี้ พอฝันมันตอนตี 4 พอดี ตอนลุกขึ้นสวดมนต์ตอนเช้า
มาได้ตัวนี้พอดีเลย
ได้ตัวนี้
โอ้ พอดีปู่ฤาษีแล้วก็ปล่อยตัวนี้ออกมา
ก็มาคุยกันได้มาตรงเดียวกัน
มาคุยกัน
ตื่นขึ้นมาสวดมนต์เสร็จแล้วมาคุยกัน เออ มาได้กันนี่ก็พอดี กับมีรถคันหนึ่งมาพอดีกับรถคันนั้นว่าสิไปทอดผ้าป่าบุรีรัมย์ ไปทอดผ้าป่าไอ้วัดกลาง
ครับ
รถไอ้ตู้คันสีน้ำเงิน บอกโยมอยู่นั่นคันนั้น คันอยากได้เงินบอกเป็นไปเบิ่งหน้าดาบ
ครับ
เลขตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละเนาะ 038
จ้ะ
0338
นี่แหละ
นี่เด้อ หลวงตาเฮาก็ยืนยัน เพราะว่าหลวงตาก็อยู่นำปู่ฤาษีเนาะ
จ้ะ
ครับ อยู่นำปู่ฤาษี อยู่นำใกล้ๆกัน นิมิตนำกัน ตามหลักปู่ฤาษีนี่เพิ่นให้แม่นตลอดอยู่บ่ครับ แม่น ตาม แม่นนะครับ ขย้ำเพิ่นสิให้เนาะ
งวดต้องหันมาพลาดไป หายไปสี่มาเต็มๆอยู่ แต่มันศูนย์เต็มมา แขนเอ้ย เอายังมาใส่หา
เอาหามาใส่
หามาใส่
โอ้ เสียดายนะครับผม อ่ะ FC นะครับเด้อ นะครับ ยืนยันนะครับผม ปู่ฤาษีบ้านดอนดูนะครับผม ให้ 038 นะครับผม สามตัว 0 สองตัวเฮาก็มาจับให้ 0338 นะครับผม ตรงกับเลขถวายของ เลขของนี่ก็เป็นเลขเจ็ดเข้ามานะครับผม ซื่อๆ อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับเด้อ ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับผม นะครับ ทางช่องเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับ เดี๋ยวถ้าชอบก็นำไปลงทุนนะครับ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับผม ไป เป็นเหมือนโฆษณาให้แป๊บหนึ่งครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง